เอาละครับ สวัสดีครับ LazyCut ครับผม วันนี้ขอเปิดคลิปเร็วๆหน่อยนะครับ เพราะว่าอยู่ในสนามรบเลยนะ ก็จะเพิ่มอีก สาม สิ่งสำหรับผู้เล่น Enlisted ที่ควรรู้นะครับ อย่างที่หนึ่งเลยนะครับกดวิจัยหน่วย Radio Man นะครับ หรือคือสายหูฟังใช่ไหม เพื่อที่จะอะไรหนึ่งเลยนะครับ เราสามารถสั่งทิ้ง Artillery ได้ตั้งแต่เปิดเกมนะครับ เราสามารถเกิดหน่วย Radio ใช่ไหม เสร็จปุ๊บเรากด เจ็ด ครับนะ กด เจ็ด เสร็จปุ๊บ แล้วก็เลือกจุดที่จะลงเลย ถ้าอย่างเงี้ยมันเป็นด่านที่มีหลังคาใช่ไหมผมก็จะทิ้งเฉียดๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ อ่ะเฉียดๆหน่อยให้มันตรงไปนะครับ ระหว่างที่ arty ลงนะครับ เราก็สลับเป็น engineer ของเราก็ได้นะ ถ้ามีนะ ถ้ามีอาถ้ามี engineer แล้วนะครับ ก็สลับเป็น engineer แล้วก็ไปสร้างจุดเกิดนะครับ ระหว่างนี้นะ แล้วก็อย่างที่สองครับนะ อยากที่อยากอยากจะฝากไว้เพิ่มเติมนะครับ เราสามารถสั่งให้ลูกน้องไปประจำจุดได้นะครับ แต่ว่ามันจะอยู่ห่างกับเราได้แค่ ห้าสิบ เมตรนะ เราสามารถอ่ะเรากด X ใช่ไหมใช้ปุ่ม X นะครับ X เห็นไหมมันจะมี mark จุดให้ลูกน้องเราไปอยู่ใกล้ๆจุดนั้นนะครับนะ สามารถเอาไปคุมพื้นที่ได้ใช่ไหม แล้วก็ยังไม่พอครับ อย่างที่สามครับจะจะฝากเพิ่มไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถนะครับสั่งให้ลูกน้องยิงเปิดหรือยิงตามเราก็ได้นะครับ โดยการกด X ค้างไว้ เอ้ยไม่ค้างกด Y นะครับ กด Y ค้างไว้นะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมอันเนี้ย อันเนี้ยคือการสั่งให้ลูกน้องอ่ะเดินใกล้ตัวเรานะครับ เราสามารถเปลี่ยนให้มันเป็นระยะห่างธรรมดา หรือว่าห่างๆเราเลยก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วผมใช้เป็น close นะครับ เพื่อที่เวลาเราเข้าไป combat แล้วเราต้องการเปลี่ยนตัวฉุกเฉินใช่ไหมเราจะได้เปลี่ยนแล้วเข้าไปในพื้นที่นั้นได้ทันทีเลยถูกไหมครับ แล้วก็อันนี้นะครับที่ผมบอกเราสั่งให้มันยิงได้นะ ยิงเปิดได้หรือยิงตามเรานะครับไอ้ตรง Active ตัวเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนเป็น Passive มันจะยิงก็บอทเราก็จะยิงก็ต่อเมื่อนะครับ มันโดนยิงใส่มาหรือเราเริ่มยิงใช่ไหมส่วนอันนี้นะครับ Aggressive ก็คือ มันทำให้บอทนะครับ เริ่มยิงศัตรูที่อยู่ในระยะของมันเลยนะ โดยไม่สนว่าจะอยู่อยู่ตรงไหนใช่ไหมบางทีศัตรูวิ่งผ่านต้นไม้มา มันก็ยิงใส่ต้นไม้เลยนะ เออ ก็ระวังกันดีนะครับ เอาละผมจะไปละนะสามเรื่องที่อยากฝากไว้มีแค่นี้แหละ แล้วก็เจอกันใหม่ครับ คลิปหน้า คลิปนี้ไวๆไปแล้ว